จัดเข้ามาให้แล้ว หนึ่ง คันนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็น Toyota Altis หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ราคาเปิดขายที่เพชรยนต์นะคะ อยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลย รถใช้งานมาแค่มือเดียวนะคะ รถหน่วยงานปลดประจำการอีกด้วย คันนี้รถปี สิบเจ็ด แท้เลยนะคะ ไมล์ใช้งานอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลค่ะ ตัวรถบอดี้โครงสร้างเดิมโรงงานรอบคันนะคะ เรารับประกันความสวยความเดิมมาให้แน่นอน ราคาเพียงแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น รายละเอียดตัวรถจะเป็นยังไงนะคะ ฝากพี่ๆกดติดตามแล้วชมคลิปนี้ให้จบด้วย รับรองได้ไปคันนี้สวยครบจบในคันเดียวแน่นอนค่ะ รายละเอียดตัวรถจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของรายละเอียดในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาจะเจอกับนุชอีกแล้วนะคะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่ค่ะ ตั้งถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะของเดือนสุดท้ายแล้วของปีนะคะก็แวะเวียนพามาอัปเดตรถเข้าใหม่วันนี้สดๆร้อนๆเลยนะคะเผื่อเปิดปีใหม่มาลูกค้าจะได้เห็นก่อนใคร แล้วมาจองทันนะคะสำหรับคันนี้นะคะกับรถเข้าใหม่ Toyota Altis นะคะสเปค หนึ่งจุดแปด อี เข้ามาแล้ว หนึ่ง คันสวยๆเลยสีดำด้วยนะคะบอดี้สีดำหายากแล้วนะคะ ถือบอกได้เลยว่าสเปค หนึ่งจุดแปด ยิ่งหายากกว่าอีกนะคะ วันนี้เพชรยนต์จัดมาให้ชมแล้ว หนึ่ง คันเลยนะคะ หลายๆท่านอาจจะหาอยู่นะคะสำหรับตัว หนึ่งจุดแปด อี นะคันนี้ได้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ราคาเปิดขายที่เพชรยนต์อยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลย บอดี้โครงสร้างเดิมโรงงานรอบคันตัวรถยังไม่ได้เก็บงานหรือว่าปรับสภาพ รับความรับรองนะคะว่าความสวยนะคะจัดเต็มมาให้แน่นอน และรับประกันความสวยความเดิมมาให้แล้วรอบคัน รายละเอียดตัวรถจะเป็นยังไงนะคะ ฝากพี่ๆกดติดตามแล้วชมคลิปนี้ให้จบด้วยนะคะ รับรองได้ไปคันนี้สวยครบจบในคันเดียวแน่นอน มารับชมในส่วนของรายละเอียดตัวราคาและเรทผ่อนกันก่อนเลยนะคะ ตัวนี้ได้รถปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ผ่อนต่อเดือนนะคะ แบบฟรีดาวน์เลยนะ ดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า จะผ่อนสูงสุดได้ถึง เจ็ด ปีอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆจ๋าผ่อนสบายๆเลยนะคะ คุณพระบอกได้เลยว่าโคตรสวยและโคตรคุ้มเลยนะคะ มารับชมรายละเอียดตัวรถกันได้เลย ด้านหน้าได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมค่ะ สภาพค่อนข้างสวยเดิมนะคะ และก็สีได้เป็นสีเดิมจากโรงงานเลย สีไม่มีผิดเพี้ยนค่ะ สีดำล้วนๆแบบนี้สภาพเกรด A แน่นอนนะคะ ไฟด้านหน้ามาพร้อมไฟ multi reflector ค่ะ คันนี้สภาพใสกริ้งไม่มีริ้วรอยการแตกร้าวเลย สมบูรณ์เดิมโรงงานด้วยเนี่ยค่ะโป่งซุ้มล้อไม่มีริ้วรอยการพลิกคว่ำมาค่ะ รอยต่อนะ รอยตะเข็บนะคะ เห็นได้ชัดเลยเรียบเนียนสวยๆแบบนี้แม็กเดิมโรงงานขอบ สิบหก นะคะ สภาพไม่มีริ้วรอยการเบียดฟุตบาทมาอีกด้วย ดอกยางคันนี้ได้ดอกยางปี สองพันยี่สิบสาม มาให้แล้วค่ะพี่ๆค่ะ เพราะฉะนั้นใครได้ไปถือว่าคุ้มมากๆเลย ราคาเพียงแค่ ส มแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะได้ออปชั่นมาเต็มขนาดนี้ถือว่าคุ้มเลยนะคะและในส่วนของรายละเอียดตัวกระจกมองข้างค่ะคันนี้ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเป็นระบบพับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วในตัวนะคะกระจกด้านข้างรอบคันเนี่ยได้เป็น part เดิมเลยจาก Toyota มือเปิดได้เป็นสีดำค่ะสีเดียวกับตัวรถนะคะเปิดเข้ามาแล้วนะคะบอกได้เลยว่าภายในเนี่ยคุมโทนด้วยสีดำได้เป็นเบาะผ้าเดิมโรงงานสำหรับสเปค หนึ่งจุดแปด อี จะได้ภายในเป็นเบาะผ้านะคะสวยๆแบบนี้ไม่มีริ้วรอยการฉีกขาดด้วยเกียร์ออโต้นะคะระบบแอร์ปรับมือนะคะและในส่วนของรายละเอียดพวงมาลัย multifunction อยู่สภาพสวยเลยภายในถือว่ากริบมากเพราะว่าตัวรถยังไม่ได้เก็บงานหรือว่าปรับสภาพเลยนะคะภายในยังสวยเดิมขนาดนี้นะใครที่สนใจนะคะโทรมาจับจองกันไว้ก่อนเลยเปิดปีใหม่มาเข้ามาดูรถจริงจัดไฟแนนซ์รับรถกลับบ้านได้เลยนะคะและในส่วนของรายละเอียดตัวโครงสร้างค่ะคันนี้นะคะเสา บี อยู่สภาพสวยเดิมเลยนะหัวน็อตไม่มีริ้วรอยการแกะไขงัดแงะค่ะน็อตเดิมๆโรงงาน แผ่นเพจนะคะวันเดือนปีผลิตตรงกับสำเนารถนะคะเลขตัวเครื่องตัวถังนะคะสามารถเช็คได้เลยเดิมแท้สมบูรณ์แท้โรงงานเลยค่ะคุณพี่จ๋าคันนี้รับสภาพ รับประกันสภาพให้แล้วสวยเดิมแน่นอนนะคะซอกประตูนะคะบอกได้เลยว่าตัวน็อตเนี่ยไม่มีรอยการขยับเขยื้อนเลยน็อตเดิมโรงงานด้วยพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะรีบติดต่อเข้ามาหานุชได้เลยตามเบอร์โทรศูนย์ เก้า หนึ่งค่ะ สี่ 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 เจ็ด เก้า แปด สอง นุชเพชรยนต์รับรองได้ไปนะคะบอกได้เลยว่าคุ้มมากๆผ่อนแค่ต่อเดือนอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นรับประกันความสวยมาให้แล้วค่ะพี่ๆจ๋าคันนี้นะคะสวยเดิมน่าใช้แน่นอนนี่กระจกรอบคันนะคะได้เป็น part เดิมจากโตโยต้าเลยนะคะมือเปิดทั้งสองข้างอยู่สภาพที่สมบูรณ์และในส่วนของรายละเอียดห้องผู้โดยสารด้านหลังค่ะคุณพี่จ๋านั่งสบายๆกว้างๆแบบนี้เลยนะคะมีที่ชาร์จแบตด้านหลังตัวเบาะผ้าเดิมไม่มีรอยการฉีกขาดเบาะผ้ายังอยู่สภาพสมบูรณ์จากโรงงานเลยนะคะและในส่วนของรายละเอียดตัวโครงสร้างค่ะซอกประตูหัวน็อตรอยแม็กอาร์คอยู่สภาพเดิมๆโรงงานไม่มีช้ำเลยนะคะแผงประตูด้านข้างก็อยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้เช่นเดียวกันนะคะและในส่วนของรายละเอียดตัวสีรอบคันคันนี้ค่ะได้เป็นสีเดิมไม่มีผิดเพี้ยนเลยลูกค้าดูจากสีได้เลยนะคะนี่สวยๆเดิมๆนะมากันต่อในส่วนของรายละเอียดตัวด้านหลังค่ะไฟท้ายเดิมโรงงานแบบ แอล อี ดี อยู่สภาพสวยๆกันชนด้านล่างนะคะมาพร้อมติดตั้งไฟทับทิมมาให้แล้วสภาพสวยเดิมแบบนี้ด้วยตาสัญลักษณ์ Corolla Altis หนึ่งจุดแปด อี อยู่สภาพสวยเลยนี่นะคะนี่คือเป็นรถที่รับเข้าร้านมาสดๆร้อนๆเลยนะคะยังไม่ผ่านการเก็บงานหรือว่าเก็บสภาพแต่อย่างใดนะคะวันนี้มารีวิวให้ชมก่อนนะให้ดูโครงสร้างหลักกันเลยนะคะว่าที่รถเรารับเข้ามาเนี่ยสภาพเป็นยังไงบ้าง ให้เห็นกันชัดๆเลยค่ะพี่ๆจ๋านะคะใครที่สนใจรีบติดต่อมาได้เลยเนาะสำหรับตัวนี้นะคะสเปค หนึ่งจุดแปด อี นะที่เปิดนะคะจะอยู่ในส่วนของกุญแจนะคะแล้วก็จะอยู่ตรงนี้นะคะที่เปิดหลังเนาะเดี๋ยวนุชเข้ามาเปิดให้ชมก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาชมภายในกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดห้องเก็บสัมภาระกันนิดหนึ่งนะคะให้ดูโครงสร้างและตัวห้องเก็บสัมภาระนิดหนึ่งเนาะห้องเก็บสัมภาระก็ถือได้เลยว่าดีไซน์ออกมาได้กว้างขวางเหมือนกันนะคะเก็บสัมภาระได้จุกๆกระเป๋าเดินทาง สี่ห้า ใบเลยคันนี้เขามีแถมนะคะตัวถาดรองมาให้ด้วยแล้วก็พรมนะคะมีมาให้แล้วนะคะพรมวางเท้าอยู่ด้านหลังเดี๋ยวเราทำความสะอาดใส่เข้าไปให้ลูกค้าแน่นอน นะคะ แล้วก็ยางอะไหล่แม่แรงถุงเครื่องมือด้านล่างมีมาให้หมดเลยนะคะ สภาพสวยแบบนี้ไม่ควรพลาดเลยค่ะพี่ๆจ๋ารีบจับจองกันเข้ามาไว้ก่อนเลยสเปคนี้ราคานี้หาไม่ได้ง่ายแล้วนะคะสำหรับ Altis หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลยค่ะพี่ๆจ๋ารถสวยการันตีมาให้โครงสร้างหลักเดิมโรงงานนะคะรับรองได้ไปคุณพี่คุ้มแน่นอนเลยนะคะ กระจกรอบคันได้เป็น part เดิมค่ะ ภายในกว้างๆสะอาดสะอ้านสวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะ ตัวเบาะยังอยู่สภาพสมบูรณ์จากโรงงานนะคะ ไม่มีรอยการฉีกขาดอีกด้วย โครงสร้างนะคะเสาบี ให้เห็นเลยนะคะ เรียงลงมาอยู่สภาพสวยเดิมแบบนี้เลย ไม่มีช้ำค่ะพี่ๆจ๋าไม่มีริ้วรอยการแกะไขงัดแงะค่ะ สภาพสมบูรณ์จากโรงงานนะคะตัวน็อตอยู่สภาพเดิมๆเลย สันเหลี่ยมด้านข้างเห็นได้ชัดค่ะนี่นะคะสีไม่มีผิดเพี้ยนค่ะ ตัวแม็กอยู่สภาพสมบูรณ์จากโรงงานเลยนะคะ ไม่มีรอยการเบียดฟุตบาทนะคะ ดอกยางปี สองพันยี่สิบสาม ทั้งสี่เส้นอีกด้วยนะคะสำหรับภายในนะคะคันนี้นะบอกได้เลยว่าสภาพกริปและภายในไม่มีช้ำเลยตัวฟังก์ชันเดี๋ยวนุชพาชมนะดูเสาบีกันก่อนนะคะ หัวน็อตนะแต่ละจุดนะคะ อยู่สภาพเดิมโรงงานเลยค่ะพี่เรียงลงมานะคะ ด้านล่างน็อตเดิมๆสติกเกอร์ต่างๆ ติดตั้งมาให้แล้วจากโรงงาน ภายในสวยๆกริบๆเดิมๆแบบนี้อีกด้วยมาค่ะพี่ๆจ๋า อ่ะเดี๋ยวดูสตาร์ทเครื่องโชว์ก่อนนะคะสตาร์ทเครื่องขึ้นมานะคะ เรือนไมล์นะคะที่เห็นเลยไมล์ใช้งาน หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะคะไมล์แท้โรงงานเลยนะคะพี่จ๋าคันนี้นะคะพวงมาลัย multifunction อยู่สภาพสวยไม่มีช้ำไม่มีรอยการถลอกด้วยนะมาพร้อมลูกเล่นเครื่องเสียงก็เป็นคลาสสิกเดิมจากโรงงานเชื่อมต่อ เอฟ เอ็ม นะคะ เอ เอ็ม ได้ YouTube อ๋อขออภัยทีค่ะ เชื่อมต่ออสาย ยู เอส บี ได้นะคะ นี่เลยมีเชื่อมต่อให้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดรัว แอร์นะคะ เป็นแบบปรับมือนะคะนี่เลยนะ ปรับมือแอร์เย็นมากนะคะ หัวเกียร์อยู่สภาพสวยเลยนะ เดี๋ยวเก็บงานเพิ่มเติมให้ เป็นแบบเกียร์ขั้นบันไดแบบนี้นะคะ สวยๆเดิมๆเบรกมือเป็นแบบบรึงนี่เลยนะคะ ถือว่าภายในเนี่ยไม่ได้ช้ำมากนะคะสำหรับคันนี้ ขออนุญาตดูนิดนึงเนาะสำหรับตัวนี้นะคะว่าเป็นรถมาจากที่ไหนเอ่ยนะคะอ่าคันนี้นะคะจะได้เป็นรถนะคะของรถหน่วยงานนะคะ รถหน่วยงานของบริษัทนะคะของบริษัทเลยนะคุณพี่จ๋าหนูไม่สามารถเอ่อเอ่ยชื่อได้นะ แต่ว่าคุณพี่อยากรู้ว่าเป็นบริษัทอะไร เราคุยกันหลังบ้านได้เลยค่ะ รถหน่วยงานปลดประจำการค่ะ คุณพี่ขามือเดียวประวัติศูนย์นะคะ รับรองความสวยความเดิมมาให้เลยนะคะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์ใช้งานแสนห้านะคะ ปี สิบเจ็ด ผ่อนอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อย บาท ถือว่าคุ้มเลยกับรถสภาพนี้ นี่คือสภาพยังไม่ได้เก็บงานนะคะ คุณพี่จ๋ายังสวยขนาดนี้เลย ถ้าเก็บงานนุชบอกได้เลยว่าสภาพกริบแน่นอนนะคะ สนใจรีบติดต่อมาเป็นเจ้าของได้ก่อนใครเลยที่เบอร์โทรด้านล่างนะคะ อย่ารอช้าดูแล้วรีบติดรีบตัดสินใจแล้วติดต่อมาหานุชนะคะ บอกได้เลยว่าคุ้มแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องว่าสภาพคันนี้เป็นยังไงไปชมกันได้เลยค่ะ มารับชมกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่อง Duo วี ที ไอ เดิมแท้ สี่ สูบเดิมโรงงานเป็นเครื่อง พันแปดร้อย ซีซี นะคะคันหน้าอยู่สภาพสวยเลยภายในหน้าห้องเครื่องอยู่สภาพสมบูรณ์จากโรงงานสะอาดสะอ้านไม่มีรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มคันหน้าตัวน็อตแต่ละจุดอยู่สภาพเดิมเลยเดี๋ยวให้ชมคันหน้านิดนึงภายใน ไม่มีริ้วรอยการขึ้นสนิมนะคะ หรือว่าโดนชนมาค่ะอยู่สภาพเดิมๆโรงงานเลย แบตเตอรี่เดี๋ยวเราทำการเช็คให้ถึงเวลาเปลี่ยนเราเปลี่ยนให้เลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวโครงสร้างน็อตที่ยึดฝากระโปรงอยู่สภาพสวยฝากระโปรงเดิมโรงงาน สติกเกอร์มอกต่างๆนะคะ ยังติดตั้งมาให้เห็นแบบนี้แผ่นกันความร้อนอยู่สภาพที่สมบูรณ์จากโรงงานอีกด้วย ใครที่มองหาอยู่นะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะคุณพี่จ๋ากับ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด อี นะคะ ตัวนี้บอกได้เลยว่าพิเศษมากค่ะคุณพี่จ๋าหายากนะ สีดำไม่เท่าไหร่นะ เจอ หนึ่งจุดแปด ด้วยนะคะ วันนี้ได้มาครบแล้วนะคะ เป็นสีที่หายากด้วยแล้วก็ได้เป็นสเปคที่หายากเหมือนกันสำหรับคันนี้ จัดมาให้แล้วที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะ ปี สองพันสิบเจ็ด ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สนใจรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์หรือว่าการซื้อสดนะคะโทรติดต่อมาได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างค่ะสำหรับวันนี้ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่องของนุชนิดนึงนะคะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิว รถอัลติสมือสองนะคะ เข้ามาใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ